การเยียวยาก็ทราบว่าหมดลงแล้วความเดือดร้อนในหมู่พี่น้องประชาชนก็ปรากฏชัดเราเองซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้ซึ่งอนุมัติงบให้อนุมัติการให้กู้เงินเนี่ยจึงเกิดคําถามในใจที่อยากจะถามเพื่อนําไปตอบพี่น้องประชาชนและประชาชนได้ฟังว่าท่านประธานที่เคารพกระผมสุทินคลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพักเพื่อไทยครับใครขอถามกระทู้ไปยังท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้ทราบว่าได้มอบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงครังมาขออนุญาตกเกินเข้าสู่คำถามครับเป็นคำถามที่อยากจะสอบถามเรื่องความคืบหน้าเกี่ยวกับการใช้เงินกู้ตามพบรบเงินกู้ซึ่งเราเพิ่งผ่านสภาไปเมื่อสองเดือนที่แล้วตําราครับ ก็เป็นที่ทราบและยังจำกันได้ว่าเมื่อสักสองเดือนที่แล้วเนี่ยรัฐบาลได้ยื่นขอสภาพเพื่ออนุมัติให้กู้เงินเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตการโควิดซึ่งครั้งนั้นกู้เงินเป็นจำนวนหนึ่งล้าน,ล,านล้านบาทแล้วก็ใช้มาตรการทางการเงินอีก9ก้าแสนล้านบาทด้วยเหตุผลว่าจะไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจรวมความแล้วนี่เราใช้เม็ดเงินตอนนั้นเนี่ยเงินสดเงินกู้ ึงล้านล้านบาทใช้มาตรการทางการเงินอีกเก้าแสนก็รวมหนึ่งล้านกับ9ก้าแสนล้านบาทก็โดยเราคาดหวังกันว่าจะได้ช่วยแก้ปัญหาให้เศรษฐกิจดีขึ้นแต่เมื่อเวลาล่วงเลยมาจนถึงขณะนี้เนี่ยเราเองก็ได้ทราบสัญญาณเศรษฐกิจที่น่าวิตกกังวลอย่างยิ่งประการแรกเมื่อเมื่อวานนี้สภาพัฒน์ซึ่งจำง่ายๆกันว่าสภาพัฒน์เรียกง่ายๆเนี่ยนะครับว่าได้ถแถลงตัวเลข การขยายตัวของ GDP เนี่ยบอกว่าในใจมาสที่สมเนี่ยคือกรกฎาสิงหาคมยานี้จะติดลบ12เปอร์เซซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าวิตกส่งผลต่อความเชื่อมั่นทั้งผู้ลงทุนผู้บริโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านทั่วไปก็วิตกกับการดำเนินชีวิตที่จะมีขึ้นซ้ำอีกก็เมื่อวานนี้สดๆทางรัฐบาลก็มีการอนุมัติ ให้กู้เงินใช้คำว่าเพื่อไปปกหรือแก้ปัญหางบปีหกสามอีกสองแสนล้านบาทซึ่งณขณะนี้เนี่ยหมู่ประชาชนทั่วไปเองก็เกิดความสับสนว่ากู้แล้วกู้เล่าแล้วก็กู้หลายครั้งสภาเองเราก็เกิดความกังวลว่าเมื่ออนุมัติให้กู้เงินแล้วนี่ก็คาดหวังว่าเศรษฐกิจจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นแต่สัญญาณน,นั้นกลับตรงกันข้ามดำดิ่งลงตลอด แล้วยิ่งไปดูวิถีชีวิตของประชาชนแล้วเนี่ยการเยียวยาก็ทราบว่าหมดลงแล้วความเดือดร้อนในหมู่พี่น้องประชาชนก็ปรากฏชัดเราเองซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้ซึ่งอนุมัติงบให้อนุมัติการให้กู้เงินเนี่ยจึงเกิดคำถามในใจที่อยากจะถามเพื่อนำไปตอบพี่น้องประชาชนและประชาชนได้ฟังว่าคำถามที่หนึ่งครับ่านดัชนีครับจากวันที่เราอนุมัติให้กู้เงินเนี่ย จนมาถึงวันนี้เนี่ยอยากทราบว่าท่านกู้เงินไปเท่าไหร่แล้วกู้ที่ไหนน,นะชัดๆนะครับกู้เท่าไหร่แล้วที่อนุมัติให้กู้หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยกู้เท่าไหร่แล้วแล้วกู้ที่ไหนเงื่อนไขอย่างไรอยากทราบเป็นข้อแรกครับเชิญธรรมตีสันติตอบครับ กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมในสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้รับมอบหมายให้มาตอบกระทู้สดของท่านสมาชิกผู้สงเกียินะครับท่านสุทินคลังแสงนะครับต่อคำถามของท่านนะครับว่า ตามที่ท่านและสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับไดออ้อนุมัตินะครับให้รัฐบาลไปกู้เงินนะครับประมาณนะครับ1.9ล้านล้านบาทนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยได้ใช้เงินนะครับไปเท่าไหร่อย่างไรนะครับและและว่าและการอนุมัติเงินกู้ดังกล่าวนะครับ กู้มาเท่าไหร่แล้วนะครับและกู้ที่ไหนนะครับผมต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกผู้สภาผู้แทะะนราษฎรนะครับท่านสุทินขังแสงนะครับที่ได้เป็นห่วงเป็นใยนะครับในความเดือดร้อนนะครับของพี่น้องประชาชนและในระบบเศรษฐกิจก่อนอื่นผมต้องกลับเรียนท่านนะครับว่า การกู้เงินตามพรบรเงินกู้นะครับที่กู้เงิน1.9ล้าล้านนั้นนะครับก็มาแก้ไขปัญหาแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากนะครับโควิด -19 ซึ่งนะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าโลกโควิดนะครับได้ระบาดนะครับไปทั่วโลกนะครับทำให้เศรษฐกิจทั้งของไทยและของทั่วโลกนะครับประสบปัญหาอย่างรุนแรงนะครับแบบที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับเราจะเห็นนะครับว่าเ,เศรษฐกิจของทั้งโลกแปรปรวน,นะครับมีปัญหาในทุกประเทศ รประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในสังคมนะครับในประชาคมโลกก็อดที่จะถูกกระทบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลของพระนาของพระท่านนะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านก็จึงได้นะครับเร่งในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับจึงเกิดการนะครับกู้เงินนะครับ จำนวนด,ดังกล่าวตามที่ท่านได้ถามถึงนั้นขึ้นนะครับโดยสภาผู้แทรแนราษฎรแห่งนี้ก็ได้อนุมัติให้ไปใช้แล้วนะครับเงินกู้ดังกล่าวนั้นนะครับแยกเป็นอสองส่วนนะครับส่วนแรกก็จํานวนหนึ่งล,ล้านล้านบาทนะครับเป็นเงินกู้ที่จะนํามาช่วยเหลือแล้วก็เยียวยานะครับช่วยเหลือเยียวยา นะครับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการถูกเ,เลิกจ้างนะครับจากที่เศรษฐกิจมันตกต่ำทำให้อุตสาหกรรมเอ่ยธุรกิจการค้าการขายหรือนะครับเกิดจากการป้องกันนะครับไม่ให้โควิดแพร่หลาย นะครับอ,อ,อย่างกว้างขวางซึ่งจะทำให้เกิดปัญหามากบายของประเทศได้นะครับก็จะก็เงินก้อนนี้ก็จะนำไปเยียวยาผู้ที่ตกงานนะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือในภาพอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะ SME ซึ่งเป็นกลุ่มที่อ,อ,อ่อนไหวนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะไปดำเนินการในเรื่องของ การควบคุมดูแลโรคนะครับโดยเฉพาะในโรงพยาบาลนะครับในด้านต่างๆมากมายนะครับการช่วยเหลือเยียวยานั้นนะครับเ,เราได้จำแนกเป็นจำนวนวงเงินเนี่ยนะครับห้าแสนห้าหมื่นล้านจะไปเยียวยานในด้านของออพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ 4 5่0 0ืล้านนะครับเป็นเยียวยาในด้านของอาการแพทย์และก็สาธารณสุขนะครับส่วนอีก4ี่แสนล้านนั้นนะครับก็จะไปเยียวยาฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับบัตรนี้นะครับพรบเงินกู้ได้รับการอนุมัติและก็กู้เงินไปเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับจำนวน 3 4 4 7 7 5 5ล้านบาทน,นะครับได้รับอนุมัติเ,เงินกู้กับคลรมอไปแล้วนะครับและกู้แล้วแล้วก็ได้ใช้จ่ายดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไปแล้วเนี่ยช่วยเหลือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปแล้ว3 1 8 7 6 1ล้านบาทน,นะครับการกู้เงินดังกล่าวนั้นนะครับ โดยกระทรวงการคลังนะครับสํานักงานบริหารหนี้สาธารณะเป็นผู้ดําเนินการกู้ตามพบรบนี้นะครับก็กู้จาก PN นะครับตัวแรกเงินนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็กู้จากพันธบัตรรัฐบาลและกู้จากพันธบัตรออมซัพย์นะครับตามจํานวนเงินที่ได้กล่าวไปแล้วขณะนี้ได้ใช้แล้วเงินดังกล่าวได้ลงไป เยียวยาพี่น้องประชาชนตามที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับคำถามแรกกออ็ขอตอบนะครับขอบคุณครับ